เอาช่วงแรกนะคะวันนี้เดี๋ยวพาไปดูความน่ารักของน้องหมาหน่อยหลายๆคนเนี่ยบอกว่าน้องหมาเนี่ยเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์แล้วก็แสนรู้มากๆเลยเดี๋ยวพาไปดูความน่ารักของเจ้าน้องหมาชิวาว่าตัวนี้นะคะน่ารักจริงๆเลยเชื่องเชื่องไม่มีเสียงไม่เห่าไม่อะไรไม่ทำอะไรเลยยืนเฉย
โอ้ใช่ อืม อ๋อ ๆ
อ้าว
ๆน่ารักจริงๆนะ
เหรอ
น่ารักไหมคะ
โอ๊ย น่ารักมากเลยคร
น่ารักใช่ไหมคุณชนะ
ับ อยากจะเดินหลงไปแถวนั้น ถึงแม้ว่าหลงทางเนี่ยยังหาเจอนะ
อ๋อ
แต่ถ้าหลงเธอสิเหลือทนจริงๆ
ค่ะ อันนี้คือหมายถึงน้องหมา
หมายถึงคนนี่แหละครับ
อ๋อ อันนี้คือน้องตาต้า
หือ
คือคนไหนคะ
ชิวาว่า
อ๋อ ที่แบบว่าชื่อตาต้า
คือน้องตาต้า นะคะน้องตาต้าคือหมาพันธุ์ชิวาว่าน่ารักมากๆเลยเห็นไหมคุณน้องคือนิ่งมากเลย
ครับ อ๋อ ครับ
น้องนี่ไม่เห่าไม่ซนไม่ดื้อไม่ทำอะไรทั้งนั้นไม่รู้ไม่ชี้
<chuckles>
ใครจะใส่ชุดอะไรให้ก็ใส่ไม่ไปไหนเลยเหมือนกับถูกสั่งไว้ว่าห้ามไปไหนนะ
อ๋อ
อยากรู้ไหมน้องยืนทำอะไร
ทำอะไรครับ
เออ
ไปคุยกับเจ้าของสิคะ
อ๋
ค่ะ
คุณ
อ
เจ้าของเขาคือใครรู้ไหม
ใครครับ
คนสวยๆที่อยู่ข้างๆน้องที่ยืนอยู่ข้างๆน้องตาต้านี่แหละชื่อว่า
เออ
อ้าว
คุณแพรวา
ครับ
ค่ะ
คุณแพรวาบอกว่าน้องตาต้าเนี่ยเป็นหมาที่เรียบร้อยมากนะ
อืม
เวลามาทำงานตัวเองเขาไปทำงานเป็น เอ็ม ซี ไปออกบูธต่างๆอะไรแบบเนี้ยก็จะพาน้องตาต้าไปด้วยประจำเลยอยากฟังไหมอยากฟังไหมคุณชนะ
อยากฟัง
โอ้โฮ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยแล้วน้องใบตองเอ๊ย
เดี๋ยวไปฟังเจ้าของน้องตาต้าเขาเล่าถึงน้องตาต้ากันหน่อยค่ะ
อืมค่ะ
ก็ตอนนี้เลี้ยงมาจะเข้าปีที่ห้าแล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปทำงานก็จะเอาไปด้วย เพราะว่าน้องไม่ดื้อเรียบร้อยมากๆ ไม่เห่าจะเห่าแค่แบบเวลาคนแบบมาใกล้ๆแล้วเขาตกใจเขาจะแบบ <laughs> แค่ทีเดียว แค่นี้ค่ะ แต่ทุกทีแบบเวลาถ้าเกิดว่าทำงานอย่างนี้ใช่ไหม เขาก็จะนั่งรอนั่งดูเป็นพริตตี้บอย สงสัยอยากเป็นพริตตี้บอยค่ะ แล้วเวลาแบบชอบแต่งตัวชอบเจอคนเยอะๆ เวลาเจอคนเยอะๆ แล้วแบบจะเลิงล่า อยู่คนเดียวจะหงอย อันนี้เป็นแบบว่าสังคมเลย ชอบมากๆ ชอบคนเยอะๆ
โอ
น้องตาต้าชอบคนเยอะๆอยากเป็นพริตตี้บอยนะ
้ ครับผม
จ้ะ
คะด้วยความน่ารักเชื่องๆชอบน้องหมาใช่ไหมคุณชนะ
ผมก็ชอบผมก็ชอบ อืม ชอบคนเนี่ยแหละครับ
<chuckles> ไม่น่าถามเลยแหมคุณชนะ
ชอบน้องหมาด้วยสิ love me love my dog
ก็นี่ไง
เออ
คุณแพรวาเลี้ยงตาต้าใช่ไหม
ค่ะ ใช
ค่ะ
อ่ยากให้มาเลี้ยงคุณชนะมั่ง
คุณนะช้า
<chuckles>
ช้า คุณน่ะช้า
น้องตาต้าเนี่ยน่ารักมากเลยคือเวลาน้องมานั่งรอเจ้าของทำงานเนี่ย
แหม
ครับ
คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเขาพบเห็นก็จะมาขอถ่ายรูป
อ๋
ค่ะ
มาถ่ายรูปน้องตาต้ากันเอาไว้ด้วยความน่ารักความเชื่องของน้องตาต้าเนี่ยก็ทำให้น้องตาต้าเป็นที่รักของทุกๆคนนะคะแล้วก็ทำให้เจ้าของเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยน้องเนี่ยแบบน่ารักมากเวลาพาไปไหนแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ก่อกวนไงคือ
อ โอ้ ครับ
ค่ะ
ไปทำงานด้วยกันได้เอาไปไหนก็ไปด้วยตลอดเลยเชื่องมแสนรู้มากๆเห็นแบบนี้เชื่อนะถ้าเกิดว่าคุณชนะเดินผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยคุณต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแน่ๆอ่ะ
อืม ครับ ครับ อืม หยิบขึ้นมาทำไมครับ?
ขอเบอร์น้องแพรวาเขา
ไม่ได้ว่าจะมาถ่ายรูปตาต้าอย่างเงี้ยค่ะ
จะถามวิธีการเลี้ยงหมาเออว่าเลี้ยงยังไงให้เลี้ยงได้ดีเหมือนน้องตาต้า
ใช่ อยากรู้ เออ เพราะส่วนใหญ่เวลาเราเลี้ยงแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็มักจะหนีเราไป
ใช
อ๋อต้อง
่
อืม
มีเคล็ดลับเลยต้องขอปรึกษาเขาเป็นการส่วนตัว
ใช่ อืม ต้อง ต้องต้องดูให้ดี
ค่ะ
ๆ เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงไม่ดีเขาก็ไม่อยู่กับเรา
อยากรู้ไหมน้องแพรวาเขาพาน้องตาต้าไปที่ไหนบ้าง
อยากรู้นะ
ไม่บอกค่ะ
อ้อ
อ้าว
ถ้าเกิดใครเจอก็ลองไปขอน้องแพรวาเขาถ่ายรูปน้องตาต้าดูได้น้องเขา
ค่ะ
จ้ะ
เชื่องไม่กัดด้วย
โอ
ครับผม
น่ารัก
้ยน่ารักเลยนะคะเปิดมาแบบนี้ต้นรายการข่าวแรกๆ
<chuckles>
คุณชนะอารมณ์ดีเลย
ก็ถูกใจคุณชนะแล้วเออ
เอออยากให้มีฉายาเยอะๆเลยทันที <laughs> เนาะอารมณ์ดีแล้วนะตั้งฉายาอะไรก็ได้ไม่โกรธ
ถูก จ้า
ไม่โกรธ
เอ อ
อะไรก็ได้
เนี่ยเขาเรียกตบหัวแล้วลูบหลัง
จ้า
ชื่อโป๊ยกงโป๊ยก่าย ชื่ออะไรก็ส่งมา
เออ
สบายจิตสบายใจยังไงก็ชอบ
เนี่ยชนะสุดหล่อ
โอ้โฮชอบมาก
นี่ไง
สาธุ